ต่อกันที่นะครับสาวรายหนึ่งนี่นะครับคุณผู้ชมฉายาก็คือออยรอยจูบนะครับเธอเองก็เต้นโชว์อนาจารก็คือเปลือยบริเวณท่อนบนบริเวณหน้าอกทั้งหมดเลยนี่นะครับคุณผู้ชมกลางผับนะครับที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อช่วงวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมาแน่นอนพอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปปุ๊บนะครับก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนี่นะครับคุณผู้ชมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นก็ได้เชิญเจ้าตัวมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ปรับเป็นเงิน ห้าพัน บาทขณะที่สถานประกอบการพบว่ายังไม่ได้รับอนุญาตด้วยครับ นี่นะครับคุณผู้ชมคลิปนี้เราต้องขออนุญาตเบลอสักนิดนึงหลายคนอาจจะแซวว่าไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่ามันอนาจารจริงๆนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ
อืม อืม
ที่ศูนย์ปฏิบัติการสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นนะครับพันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจซึ่งเป็นผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นนะครับแถลงข่าวการดำเนินคดีกับนายปรเมศอัคฮาดอายุ ยี่สิบ ปีซึ่งเป็นผู้จัดการร้านอาหารสุขสันต์ในข้อหาผู้จัดการร้านนะครับข้อหาตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และหรือนางสาวประภาวีชัยมงคลหรือน้องออยรอยจูบนี่นะครับคุณผู้ชมใส่แว่นตาแล้วก็สวมแมสสีชมพูเธออายุ ยี่สิบห้า ปีในข้อหากระทำการอันควรขายหน้าต่อทานกำนันโดยเปลือยหรือว่าเปิดเผยร่างกายหรือกระทำการลามกอย่างอื่นต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทนั่นเอง โดยพันตำรวจเอกปรีชานะครับท่านบอกว่าเนื่องจากเมื่อช่วงเวลานะครับที่เกิดขึ้นก็คือวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมาร้านอาหารสุขสันต์ได้จัดให้มีการโชว์ของน้องออยรอยจูบรายนี้ซึ่งการโชว์ดังกล่าวก็เป็นการโชว์เปลือยร่างกายท่อนบนด้วยการถอดเสื้อและก็เดินโชว์บนเวทีการแสดงที่เป็นภาพเคลื่อนไหวซึ่งถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างมากเลยทีเดียวเป็นการแสดงอนาจารให้แก่นักท่องเที่ยวหรือผู้มาใช้บริการในสถานบันเทิงได้รับชมนะครับหรือว่าดูกันเนี่ยจนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลอย่างแพร่หลายเลยทีเดียวครับ ผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นกล่าวต่ออีกนะครับว่าร้านอาหารสุขสันต์นั้นเปิดเป็นร้านอาหารไม่ใช่สถานบริการนะครับแต่นะครับตั้งอยู่ในพื้นที่โซนนิ่งที่สามารถขอเปิดเป็นสถานบริการได้ซึ่งที่ผ่านมาทางร้านก็มีการยื่นขอเปิดเป็นสถานบริการแต่ว่ายังไม่ได้รับอนุญาตนะครับซึ่งการจับกุมในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการรวบรวมหลักฐานต่างๆเพื่อรายงานให้ฝ่ายปกครองหรือนายอำเภอรับทราบเรื่องเพื่อพิจารณาความผิดตามพรบสถานบริการต่อไปนั่นเองครับ ขณะที่เจ้าตัวนะครับที่อยู่ในคลิปนั่นก็คือออยรอยจูบกล่าวนะครับว่าตนเองเนี่ยทำงานเป็นดีเจนะครับคุณผู้ชมคือไม่ใช่ว่าเป็นโคโยตี้โดยตรงนะก็คือเธอทำหน้าที่เปิดเพลงเป็นดีเจ ในสถานบันเทิงร้านอาหารผับต่างๆส่วนตัวเนี่ยก็จะมีความมึนเมาเพราะว่าทุกครั้งก็จะดื่มแอลกอฮอล์ก่อนที่จะทำงานด้วยนั่นเองและในความจริงที่เกิดขึ้นที่ร้านสุขสันต์แห่งนี้นะครับทางร้านว่าจ้างให้มาเป็นดีเจเปิดเพลงในร้านซึ่งก็มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จนเกิดอาการมึนเมาขึ้นก็เลยลงมาเดินโชว์แล้วก็ถอดเสื้อโชว์ตามที่เห็นในคลิปภาพยอมรับว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเกิดจากความมึนเมาและก็ความคึกคะนองจนขาดสติมีการถอดเสื้อออกโดยไม่คิดนะครับนับจากนี้ไปจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกเพราะเกรงว่าจะกระทบกับงานที่ทำอยู่นั่นเองนี่นะครับคุณผู้ชมเธอเองก็เปลือยท่อนบนอนาจารซึ่งมันก็ชัดเจนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็คนที่ไปเที่ยวในค่ำคืนนั้นเนี่ยก็มีการสัมผัสตัวสัมผัสร่างกายแล้วก็ให้ทิปเนี่ย บริเวณของสงวนด้วยนะครับคุณผู้ชมซึ่งมันก็เป็นภาพที่
อืม
ไม่ค่อยจะดีหรือว่าเหมาะสมสักเท่าไหร่นี่นะครับซึ่งในภายหลังล่าสุดเห็นว่าเธอเองเนี่ยก็อัดคลิปออกมาขอโทษผ่านทาง TikTok เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งออยรอยจูบเนี่ยก็ได้ขอโทษทั้งแฟนคลับขอโทษไปยังร้านนะครับแล้วก็ขอโทษประชาชนด้วยหลังจากที่เกิดเหตุขึ้นในค่ำคืนนั้นนี่นะครับคุณผู้ชมด้วยความเมาเธอก็เลยถอดเสื้อโชว์ ยอมรับว่าทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นจากความคึกคะนองจนขาดสติถอดเสื้อออกโดยไม่ยั้งคิดนั่นเองจริงๆแล้วเนี่ยเธอก็หน้าตาสะสวยนะครับคุณผู้ชมไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นเลยนั่นเองครับ
อืม
นะครับ ขออนุญาต ชี้แจงในส่วนของ ข่าวนะครับที่มีคลิป ภาพเคลื่อนไหวนะครับเป็นหญิงสาวที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะครับมีการถอดเสื้อผ้าท่อนบนแล้วก็แสดงอนาจารนะครับให้กับนักท่องเที่ยวในสถาน บันเทิงแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็จากการ รับทราบข้อมูลมาผมไม่ได้สั่งการให้ทางชุดสืบสวนนะครับแล้วก็ งานป้องกันปราบปรามนะครับทำการตรวจสอบนะครับว่า พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นที่ร้านใดนะครับ จากการตรวจสอบก็พบว่า เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สี่สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยสิบห้านะครับช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเศษนะครับปรากฏว่า มี น้องนักแสดงเนี่ยนะครับนักเต้นเนี่ยนะครับเข้าไปแสดงนะครับที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับที่ร้านสุขสันต์นะครับ ที่ เปิดบริการอยู่ในเมืองขอนแก่นนะครับซึ่งการแสดงนั้นนะครับ ก็ปรากฏว่ามีการถอดเสื้อผ้าท่อนบน นะครับ จากการสอบถามพูดคุยนะครับ ทางน้องเนี่ยก็ยอมรับว่าแสดงจริงนะครับ ในวันนั้นเนี่ยทางเจ้าของร้านเนี่ยก็ได้มีการทำสัญญาพูดคุยกันก่อนแล้วนะครับว่า ไม่ได้ คือห้ามแสดงต่างๆที่เป็นการลามกอนาจารหรือมีการถอดเสื้อผ้านะครับ แต่ด้วยความมึนเมาของน้องเขานะครับ ก็ยอมรับว่าน้องเขาก็แสดงไปโดยที่เขาไม่รู้ตัว นะครับ ก็มีการถอดเสื้อผ้าตามที่เห็นนะครับ ถอดท่อนบนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็แสดงมีการเต้นนะครับ ซึ่งการลักษณะอย่างนี้มันเป็นความผิดนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามแปดแปด นะครับ ผู้ใดกระทำอนาจาร กระทำการอันควรขายหน้าต่อทารกำนันนะครับ โดยเปลือยหรือเปิดเผยร่างกายนะครับ หรือกระทำการลามกอย่างอื่นนะครับ ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ ในส่วนของ น้องนักเต้นที่มาแสดงในวันนั้นนะครับ ซึ่งหลังจาก การแสดงจบแล้วเนี่ยนะครับ ทางสภ.เมืองขอนแก่นก็ได้ตรวจสอบว่าร้านดังกล่าวเนี่ยได้มีการเปิดบริการ มาแล้วเนี่ยประมาณเกือบสองปีนะครับ ซึ่งการบริการ การเปิดบริการของร้านเนี้ยนะครับ อยู่ระหว่างการขอ ใบอนุญาตจัดตั้งสถานบริการนะครับ แต่ว่าร้านที่เปิดเนี่ยตอนนี้เป็นร้านที่เปิดตาม คือเปิดเป็นร้านอาหาร ธรรมดา นะครับ แม้ว่าเป็นร้านอาหารธรรมดาเนี่ยคือปิดเวลาเที่ยงคืนเนี่ยนะครับ แต่ถ้ามีการแสดงลักษณะ อย่างนี้นะครับ มีการแสดงมีการเปิดเผย มีการแสดงของนักเต้นอย่างเงี้ย มันเข้าข่ายเป็นสถานบริการนะครับ ก็จะมีความผิดในข้อหาตั้งสถานบริการโดยไม่รับอนุญาต นะครับ ผิดพรบสถานบริการนะครับ ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกนะครับ ไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาทนะครับ ซึ่งทาง คนดูแลร้านผู้จัดการร้านรวมถึงเจ้าของร้านก็ รับยอมรับสารภาพ นะครับว่า ได้กระทำจริงนะครับ ก็จะมีการสอบสวนรวบรวมหลักฐานและดำเนินคดีส่งฟ้องศาลต่อไป นะครับ ในส่วนของการ ดำเนินการนะครับ ทุกครั้งนะครับที่มีการตรวจ ร้านจำหน่ายสุราหรือมีการจับกุมสถานบริการในเขตพื้นที่เนี่ยนะครับ เราได้มีการรวบรวมรายงานเสนอฝ่ายปกครองเพื่อพิจารณาดำเนินการ ปิดสถานประกอบการตามกฎหมายนะครับ ซึ่งอยู่ในประกาศ ของคสช.ฉบับที่ ยี่สิบสองทับห้าแปด นะครับ เป็นเงื่อนไขหนึ่งนะครับ ซึ่งการเปิดบริการหรือการตั้งสถานบริการโดยอนุญาตเนี่ยนะครับ อยู่ในเงื่อนไขหนึ่งที่จะต้องมีการเสนอเรื่อง ประกอบการพิจารณาไปยังฝ่ายปกครองเพื่อเสนอปิดบริการ นะครับ ห้า ปีนะครับ ส่วนฝ่ายปกครองรับเรื่อง การจับกุมหลักฐานจากตำรวจแล้วเนี่ย จะปิดจำนวนกี่ปีก็อยู่ในการพิจารณาของชั้นฝ่ายปกครอง
ก็ไม่มีใครยุค่ะ เรื่องแบบนี้หนูไม่มีใครยุค่ะ หนูก็
ถูกต้องพี่เขากลัวว่าจะโดนเรื่องพี่
เปิดเป็นดีเจค่ะ
ผมคุย ที่ดูแต่คราวนี้ผมก็ถามจากไอ้น้องเพื่อนผมที่เป็น
เป็นดีเจไม่ได้ว่าจะแบบ จ้างมาโชว์อย่างนี้ไม่ใช่ค่ะ เป็นงานดีเจก็คือจะเมาอยู่แล้วค่ะ
อ่าเพราะไอ้ ปคบที่ร้อยเอ็ดอะพี่ลองให้มันช่วยดูอีกข้างๆอีกอีกอีกทางหนึงพี่
งานแบบนี้ใช่ค่ะ ก็เลยแบบว่าทำผิดพลาดไปขอโทษ
เช็คข้างๆอีกทางหนึ่ง